ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 498 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวถมากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูปทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันตนะ วิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10 งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10 เจริญบารมี10 เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10 เจริญโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4 สัมมัปปธาน4 อิทธิบาท4 อินทรีย์5 พละ5 โพชฌงค์7 อริยมรรคมีองค์8 เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในกาลปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในเรื่องของศรัทธาที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอ.ประยุตโต ท่านได้ตรัสเอาไว้คำว่าศรัทธานั้นหากเราไม่ศึกษาเราก็คิดตามความคิดโดยทั่วๆไปว่าศรัทธาบุคคลนั้นศรัทธาบุคคลนี้ศรัทธาในวัตถุนั้นศรัทธาในวัตถุนี้แต่ศรัทธาในพระพุทธศาสนานั้นก็คือศรัทธาในตถาคตโพธิศรัทธาศรัทธาในกรรมและผลของกรรมเป็นต้นขณะนี้เราร่วมกันศึกษาอยู่ในหัวข้อไม่ให้ความวิเศษหรือความดีพิเศษของบุคคลมารอนประโยชน์สงฆ์และขวางการพัฒนาประชาชนค่ะซึ่งพระองค์นั้นได้ตรัสเอาไว้ในเรื่องของ การอวดอุตริมนุสธรรมและการอวดฤทธิเดชต่างๆว่าคนส่วนมากก็ไม่ค่อยจะรู้และเข้าใจหลักพระศาสนาที่จะเอามาวัดหรือตรวจสอบ จึงมีการเอาอิทธิฤทธิ์ความขลังหรือความเคร่งครัดเข้มงวดมาหลอกกันได้ท่านจึงไม่ให้อวดอ้างคุณพิเศษแต่ท่านเปิดปล่อยไว้ให้ประชาชนใช้สติปัญญาเท่าที่ตนมีอยู่พิจารณาด้วยวิจารณญาณตรวจดูตามเหตุตามผลเป็นไปตามหลักการในวิสัยของตนเองว่าท่านผู้ใดมีพฤติกรรมอาการที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งโลภะไม่เป็นที่ตั้งแห่งโทสะไม่เป็นที่ตั้งแห่งโมหะแล้วเลื่อมใสศรัทธาฟังธรรมตลอดจนอุปถัมภ์บำรุงภายในขอบเขตที่จะไม่กลายเป็นการเอาพระศาสนามาตันอยู่ที่ตัวบุคคลแต่ให้บุคคลเป็นเครื่องนำเข้าสู่พระศาสนาและเป็นจุดเริ่มกระจายสู่สงฆ์ด้วยการปฏิบัติอย่างนี้กิจการเพื่อความดำรงอยู่ของพระศาสนาก็จะดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอก็จะไม่หัวภาพฮือฮาอยู่ชั่วคราวและตัวประชาชนนั้นเองก็จะพัฒนาไปด้วยนี้คือที่จบไปแล้วนะคะในหัวข้อต่อมาแยกให้ชัดระหว่างพระอริยะกับผู้วิเศษอีกตัวอย่างหนึ่งนอกจากห้ามพระอวดอุตริมนุสธรรมห้ามอวดคุณพิเศษแม้มีในตนแล้วท่านยังห้ามอวดฤทธิ์ห้ามแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ด้วยพระได้ปาฏิหาริย์ได้ฤทธิ์แล้วเอามาอวดเอามาแสดงแม้เป็นจริงก็ต้องอาบัติมีความผิด ทำไมเป็นอย่างนั้นการแสดงฤทธิ์มีโทษกี่อย่างก็คล้ายกันกับการอวดอุตริมนุสธรรมนั่นแหละแต่มีแง่มุมบางอย่างแปลกไปบ้างที่คล้ายกันก็จะพูดย่อๆที่แปลกไปก็จะขยายออกสักหน่อย ข้อ 1 ดูดความสนใจไปรวมอยู่ที่บุคคลนั้น ประชาชนเลยไม่เอาใจใส่สงฆ์ว่าเป็นอย่างไร มีอะไรกระทบกระเทือนก็ไม่เอาใจใส่ 2. การมีฤทธิ์เป็นคนละเรื่องกันกับการหมดกิเลส พระมีฤทธิ์ไม่จำเป็นต้องหมดกิเลส และพระที่หมดกิเลสก็ไม่จำเป็นต้องมีฤทธิ์ ผู้มีฤทธิ์บางทียังมีกิเลสมาก และเอาฤทธิ์มาใช้สนองกิเลสของตน จะพูดให้เข้าใจง่ายก็ว่าต้องแยกระหว่างพระอริยะกับผู้วิเศษ ความเป็นพระอริยะนั้นอยู่ที่คุณธรรมความดี โดยลดละกิเลส มีโลภะโทสะโมหะน้อยลง จนกระทั่งละกิเลสได้หมด เป็นผู้บริสุทธิ์ มีคุณธรรมสมบูรณ์ ก็เป็นพระอรหันต์ ส่วนความเป็นผู้วิเศษนั้น เราจะมองกันไปที่การมีฤทธิ์ มีอิทธิปาฏิหาริย์ ล่องหนหายตัวได้ บันดาลอะไรต่างๆได้ มีอำนาจจิตแรงกล้า ล่วงรู้วาระจิตของผู้อื่น ทายใจคนอื่น และอื่นๆ ถ้าพระอริยะมีฤทธิ์มีความวิเศษด้วยก็ยิ่งดี เป็นคุณสมบัติเสริมความสามารถให้ทำอะไรอะไรได้ดีขึ้น แต่ถ้าผู้วิเศษไม่เป็นอริยะและมีกิเลสมาก ก็จะเป็นภัยอันตรายร้ายแรง เพราะมีความสามารถที่จะทำความชั่วได้มากกว่าคนชั่วที่ไม่มีฤทธิ์ จะเห็นได้จากตัวอย่างในอดีต เช่นพระเทวทัตและรัสปูตินเป็นต้น ปัจจุบันนี้ชักจะมีความสับสนมากขึ้น ในการเอาความเป็นพระอริยะกับความเป็นผู้วิเศษมาปะปนกัน ที่หนักมากก็คือเอาความขลังศักดิ์สิทธิ์หรือความมีฤทธิ์มาเป็นเครื่องกำหนดความเป็นพระอรหันต์ พอเห็นหรือได้ยินว่าพระองค์ไหนมีฤทธิ์ขลัง ก็บอกว่าเป็นพระอรหันต์ อันนี้เกิดจากการไม่รู้หลักพระพุทธศาสนา ชาวพุทธจึงจะต้องเรียนรู้หลักพระศาสนากันให้มากขึ้น ก่อนที่จะเปลี่ยนพระพุทธศาสนาไปเป็นลัทธิผู้วิเศษโดยไม่รู้ตัว ค่ะ เรานั้นอยากจะดำรงพระพุทธศาสนาไว้ ต้องมีการศึกษาพระสัทธรรมนะคะ อ่านพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกา ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรอันประเสริฐสุดที่จะชี้ทางที่ถูกที่ผิดให้เราได้รู้และประพฤติได้ถูกต้องค่ะ พระเทวทัตนั้นไม่ได้เป็นพระอริยะ ไม่ได้เป็นพระอรหันต์เลย แต่แสนที่จะมีฤทธิ์เก่งกาจแล้วก็หลงฤทธิ์ ก็เลยทำให้กิเลสฟูขึ้นมา ท่านก็เลยใช้ฤทธิ์ในทางร้าย หาลาภสักการะ ต้องการผลประโยชน์และความยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเครื่องเตือนให้ระวังว่า ถ้าพระที่มีฤทธิ์เป็นผู้วิเศษ เกิดมีกิเลสมาก มีโลภะโทสะโมหะมาก ก็จะใช้ฤทธิ์นั้นหาลาภ หรือทำลายผู้อื่น แล้วประชาชนก็จะตกเป็นเหยื่อ ประชาชนที่ไปหลงฤทธิ์ ของผู้อื่นนั้น ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง ไปฝากความหวังไว้กับปัจจัยภายนอก เป็นการปฏิบัติที่ผิดหลักพระศาสนา พระพุทธศาสนาต้องการให้เราพัฒนาตนเอง ให้ทำการตามหลักเหตุผล ให้บรรลุความสำเร็จด้วยความเพียรพยายามของตน พัฒนาตัวเองให้ดีงาม สามารถยิ่งขึ้นอยู่เสมอ การที่เข้าใจความเป็นเหตุเป็นผล เมื่อได้รับผลก็ส่องไปหาเหตุได้ เมื่อสร้างเหตุใดแล้ว ก็รู้ความที่จะเกิดผล แต่นั้นก็ต้องเข้าใจในหลักที่ว่า ผลที่จะเกิดนั้นต้องอาศัยปัจจัย กาลคติอุปธิและประโยคะด้วยนะคะ ไม่ใช่หวังให้เกิดผลตามที่ตนปรารถนาทันทีที่ทำกรรมดีๆเหล่านั้นลงไปค่ะ การศึกษารอบด้านจึงเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความเพียร ความเป็นผู้มีศรัทธาที่ถูกตรง และเชื่อมั่นในกรรมสกตาศรัทธา เชื่อมั่นในตถาคตโพธิศรัทธา ถ้าเราไปมัวหวังความสำเร็จจากการดลบันดาลของอำนาจหรืออานุภาพภายนอก เราเองก็ไม่รู้จักทำอะไร และไม่เป็นอันทำอะไร ได้แต่รอคอยฤทธิ์มาช่วย รอคอยผลจากการดลบันดาลของท่านผู้มีฤทธิ์ พร้อมกันนั้นก็มีผลเสียแก่ตัวบุคคลที่มีฤทธิ์นั้นเองด้วย เพราะถ้ายังไม่หมดกิเลส ก็จะเพลิดเพลินมัวเมาติดฤทธิ์ เช่นหลงเพลินลาภสักการะ แล้วละเลยการปฏิบัติฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง เพื่อบรรลุธรรมเบื้องสูงขึ้นไป ทำให้พระบางองค์ติดอยู่แค่นั้นไม่สามารถก้าวต่อไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพาน เมื่อตนเองหลงลาภสักการะแล้วก็ไปล่อหลอกหาลาภสักการะจากประชาชนอีก ทางฝ่ายประชาชนเองเมื่อมัวเมาแต่วุ่นวายติดตามผู้มีฤทธิ์และรอคอยผลจากการบันดาลด้วยฤทธิ์ของผู้อื่นก็ไม่เป็นอันทำกิจทำการที่ควรทำให้แข็งขันจริงจังและละเลยการพัฒนาตัวเองเป็นอันว่าเกิดผลเสียทั้งแก่ตัวผู้อวดฤทธิ์เองทั้งแก่ประชาชนแล้วในที่สุดผลเสียนั้นก็ตกแก่พระศาสนาและสังคมส่วนรวมในยุคปัจจุบันนั้นก็หวังลาภกันมากก็วิ่งตามหาครูอาจารย์ตามที่ตนคิดว่าจะเป็นที่ตั้งของลาภในก่อนวันที่1หรือก่อนวันที่16ใกล้ๆเหล่านี้นะคะไม่เป็นอันทำมาหากินไม่ต้องพึงกล่าวในเรื่องของการพัฒนาศรัทธาและปัญญาเพื่อให้ถูกต้องถูกตรงนะคะ ฤทธิ์ทำคนให้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้หลักธรรมะสำคัญอย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เข้าใจแยกในเรื่องนี้ได้ดีก็คือเรื่องปาฏิหาริย์สามพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าปาฏิหาริย์คือการกระทำให้เกิดผลอย่างอัศจรรย์นั้นมีสามอย่างคือ 1. อิทธิปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือฤทธิ์หรือแสดงฤทธิ์ได้เป็นอัศจรรย์เช่นเดินน้ำดำดินล่องหนหายตัวเหาะเหินบันดาลอะไรต่างๆ 2. อาเทศนาปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือการทายใจหรือรู้ใจคนอื่นได้เป็นอัศจรรย์รู้ว่าคนอื่นกำลังคิดอะไร ต้องการจะทำอะไรเป็นต้น 3. อนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือคำสั่งสอนหรือคำสอนให้รู้เข้าใจและทำได้จริงเป็นอัศจรรย์ชี้แจงอธิบายทำให้ผู้ฟังเกิดปัญญารู้ถึงความจริงได้ด้วยตนเองเราทั้งหลายนั้นพอที่จะเข้าใจในเรื่องปาฏิหาริย์สามคงพอจะบอกได้แล้วใช่ไหมคะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญปาฏิหาริย์ใดในสามอย่างนี้ ก็คือ อนุสาสนีปาฏิหาริย์ซึ่งปาฏิหาริย์ใน3อย่างนี้นะคะพระองค์นั้นได้แสดงในขณะทำยมกะปาฏิหาริย์ซึ่งต้องอาศัยทั้ง3ประการ รวมทั้งอาเทศนาปาฏิหาริย์อนุสาสนีปาฏิหาริย์เพราะฉะนั้นในยมกะปาฏิหาริย์นั้นจึงมีการตรัสรู้ของทั้งมนุษย์เทวดาพรหมมากมายเป็นอเนกค่ะ ปาฏิหาริย์2อย่างแรกคือฤทธิ์และการดักใจทายใจได้นั้นพระพุทธเจ้าไม่ทรงสรรเสริญไม่ทรงสนับสนุนทรงสรรเสริญแต่ปาฏิหาริย์ข้อที่3คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นฤทธิ์มีข้อเสียอย่างไรนอกจากที่เคยพูดมาแล้วขอสรุปให้ว่าฤทธิ์กำจัดกิเลสไม่ได้ฤทธิ์ไม่ทำให้ความโลภโกรธหลงลดน้อยลงถ้าไม่ระวังจะทำให้กิเลสฟูมากขึ้นด้วยซ้ำฤทธิ์ไม่ทำให้รู้เข้าใจสัจธรรมคือไม่ทำให้เกิดปัญญาที่จะรู้แจ้งความจริงของสิ่งทั้งหลายจึงไม่สามารถทำใครให้เป็นพระอรหันต์หรือแม้แต่การเป็นพระอริยะชั้นใดๆได้ในทางตรงข้ามอนุสาสนีคือคำสอนที่แสดงธรรมะแสดงความจริงทำให้คนเกิดปัญญารู้ความจริงเข้าถึงสัจธรรมได้ทำให้คนละกิเลสได้ทำให้ผู้ฟังและนำไปปฏิบัติบรรลุธรรมะเป็นพระอริยะเป็นพระอรหันต์ได้คนมาดูเห็นฤทธิ์เห็นความขลังก็ได้แต่ตื่นเต้นทันตาแต่ตัวเองไม่ได้อะไรไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นในตัวอาจจะงงงันที่ได้เห็นความอัศจรรย์แล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็เลยกลายเป็นมีโมหะมากขึ้นและตัวเองก็ทำสิ่งนั้นไม่ได้เลยต้องเอาตัวไปฝากไปขึ้นกับผู้ที่ขลังมีฤทธิ์เลยดีแก่ผู้แสดงฤทธิ์ชาวบ้านที่ดูยิ่งเชื่อก็ยิ่งหมดอิสรภาพในการกระทำของตัวเพราะมัวมุ่งหวัง จะได้ผลจากผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้งหลายตรงข้ามกับอนุสาสนีปาฏิหาริย์ซึ่งทำให้ผู้ฟังเกิดปัญญารู้ความจริงผู้สอนรู้อย่างไรผู้ฟังเข้าใจก็รู้ได้อย่างนั้นและเอาความรู้นั้นไปทำอะไรให้เกิดผลด้วยตนเองได้ ผู้ฟังเป็นผู้ได้คือได้ปัญญา และปัญญานั้นก็เป็นของของเขาเอง เขาจะไปไหนปัญญาก็ไปด้วย ผู้ฟังก็เป็นอิสระ ไม่ต้องมาขึ้นต่อผู้สอน ไม่ต้องคอยรอพึ่งผู้สอนเรื่อยไป เหมือนอย่างพวกที่เชื่อฤทธิ์เชื่อความขลังที่ตัวเองมืดมัว ต้องรอให้เขาบันดาลผลให้ อีกอย่างหนึ่ง ผู้มีฤทธิ์กับคนพึ่งฤทธิ์มักจะมาพบกันในระบบผลประโยชน์ โดยต่างก็ต้องการผลได้บางอย่างแก่ตน คนที่มาหาผู้มีฤทธิ์ก็ต้องการโชคลาภจากความขลัง หรือการดลบันดาลของผู้มีฤทธิ์ผู้แสดงฤทธิ์ ก็หวังลาภสักการะจากคนที่มาขอผล กลายเป็นความสัมพันธ์ในเชิงกิเลส โดยเฉพาะการกระทำเพื่อสนองโลภะ เมื่อเรื่องความขลังความศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแทรกในการทำบุญทำทานในพระศาสนา ความวิปริตผิดเพี้ยนก็เกิดขึ้น ผู้ทำบุญหรือผู้บริจาค แทนที่จะบริจาคทรัพย์ให้ด้วยมองเห็นคุณประโยชน์ของสิ่งที่จะร่วมสร้างสรรค์ ว่าจะเป็นการส่งเสริมกิจการพระศาสนา หรือช่วยให้เกิดประโยชน์สุขแก่ส่วนรวมอย่างนั้นอย่างนั้น ก็มองเหมือนการแลกเปลี่ยนซื้อขาย ที่ตนจะได้สิ่งตอบแทน คือมุ่งจะได้ของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น จึงเอาเงินมาบริจาคให้ ใจก็คิดแต่จะให้ได้ของนั้นตอบแทน โดยไม่ได้คำนึงว่าผู้มีฤทธิ์หรือผู้จัดทำสิ่งขลังศักดิ์สิทธิ์จะเอาเงินนั้นไปทำอะไรอย่างไร จึงเป็นการผันแปรจากการทำบุญบริจาคด้วยปัญญาที่พิจารณาเห็นคุณประโยชน์ที่ตนจะส่งเสริม พร้อมกับการเสียสละกิเลสและพัฒนาคุณธรรมขึ้นในใจของตน กลายมาเป็นการจ่ายเงินออกไปด้วยโลภะที่มุ่งจะเอาของตอบแทน ภายใต้ความปกคลุมของโมหะที่ไม่รู้ไม่คำนึงว่าอะไรเพื่ออะไรและจะเป็นอย่างไร จึงเป็นการสละทรัพย์โดยมีกิเลสหนาแน่น ไม่ใช่เพื่อการสละกิเลสภายใน ผลร้ายที่สำคัญยิ่งอีกอย่างหนึ่งของความไม่รู้หลักพระศาสนา ไม่รู้จักแยกระหว่างพระอริยะกับผู้วิเศษ ไม่รู้ฐานะของความขลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธิปาฏิหาริย์ว่าเป็นอย่างไร ในพระศาสนา นอกจากทำให้เขวออกไปจากตัวแท้ตัวจริงของพระศาสนา และทำให้พระพุทธศาสนาเลือนลางลงไปแล้ว เพราะความไม่เข้าใจแยกว่าผู้วิเศษเป็นคนละอย่างกับพระอริยะ ไปฝากความเป็นพระอรหันต์ไว้กับความขลังศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ พอผู้วิเศษซึ่งยังมีกิเลสปรากฏพฤติกรรมเสื่อมทราม ก็คร่ำครวญบ่นว่าพระที่สูงเลิศก็ยังเป็นถึงอย่างนี้ คงจะหาพระดีที่จะไหว้อีกไม่ได้ ซึ่งแท้จริงจะต้องทบทวนพิจารณาตนเองใหม่ว่า พระดีไม่มีให้ไหว้ หรือคนไหว้นับถือผิด จึงมองไม่เห็นพระดีที่จะไหว้ และทำให้พระดีที่น่าไหว้ค่อยๆลดน้อยลงไปจากพระศาสนา นั้นคือเหตุที่ว่าการศึกษาพระสัทธรรมนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด จะได้รู้ว่าพระดีเป็นอย่างไร และยังมีให้ไหว้อยู่ จะได้เห็นพระดีที่ควรไหว้ จะได้ทำให้พระดีที่น่าไหว้มีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ